สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เรามาพบกันกับการเก็งกำไรจาก Top Money In นะครับ แต่ก่อนอื่นเราไปดูสถานการณ์ของเซตกันก่อนนะครับ เซตนั้นนะครับ วันนี้ก็ยังคงบวกนะครับ แม้ว่านะครับ จะมีการตัดสินนะครับว่านายกยังคู่ควรที่จะเป็นนายกอยู่ต่อหรือเปล่านะครับ หรือจะต้อง จาก ตำแหน่งไปนะครับ เนื่องจากการทูลเกล้านะครับ ผิดพลาดนะครับ เอาคนที่เคย เคยมี มีตำหนินะครับ ทูลเกล้าขึ้นไป ก็เลยจะต้องมีการพิจารณาว่า ควรจะเป็นนายกหรือไม่เป็นนายกเราก็มาลุ้นกันนะครับ ประมาณบ่ายสามโมงนะครับ แต่วันนี้ตอนนี้บ่ายสองโมงยี่สิบกว่าๆนะครับ เซ็ตก็เลยยังคงบวกอยู่นะครับ ปกติก็ถ้าเกิดเป็นเหตุบ้านการเมืองเหตุการณ์ใหญ่ๆนะครับ ราคาก็จะ ย่อลงไป แต่ว่าวันนี้นั้นราคากลับบวกขึ้นมาได้นะครับ จะสังเกตว่า ช่วงหลังๆนี้เขาจะ ควบคุมหรือว่าจะ คอยสนับสนุนตลาดของเมืองไทยนะครับ มาให้ทรุดลงไปนะครับ ก็ เป็นที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ราคาเซ็ตก็บวกอยู่ เจ็ดจุดห้าหนึ่ง จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย สามร้อยห้าจุดสามศูนย์ จุดนะครับ ยังคงไซด์เวย์ขึ้นไปตาม ภูมิภาคหรือตาม ดาวโจนส์นะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็บวกอยู่ ห้าจุดศูนย์สอง จุดนะครับ อยู่ที่ สามร้อยสิบแปดจุดสี่สาม จุดนะครับ ไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับ ราคาทองคำก็บวก ราคาน้ำมันก็บวกขึ้นไปนะครับ ยกเว้นตัวเดียวนะครับที่ ย่อลงไปนะครับ ก็คือค่าเงินบาทนะครับ วันนี้ค่าเงินบาทลงไปแตะ สามสิบสี่ บาทนะครับ เป็นวันแรกนะครับ ของในหลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับ จาก สามสิบหก ลงมา สามสิบห้า แล้วก็ไปที่ สามสิบสี่ บาทนะครับ ก็อ่วมนะครับสำหรับ หุ้นที่ส่งออกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับการเก็งกำไรจาก Most Active ไม่ใช่นะครับ ก็คือ Top Money In นะครับ วันนี้ตัวแรกนะครับก็คือ เอ โอ ที นะครับ วันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้าไป สองร้อยยี่สิบสาม สองร้อยสามสิบแปดจุด ห้าหก million นะครับ ก็นักลงทุนให้ความสนใจแล้วก็ลงทุน สาม สองร้อยสามสิบแปด million นั่นเองนะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า สตางค์นะครับ ราคาก็อยู่ที่ ห้าสิบหกจุดเจ็ดห้า บาทนั่นเองนะครับสามเดือนที่ผ่านมาของ เอ โอ ที นะครับ ติดลบอยู่ สิบห้า จุดนะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ สาม จุด แต่ว่า หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป หนึ่งจุดเจ็ดเก้า จุดนะครับ หรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขออภัยนะครับ มันคือเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตั้งแต่ สาม เดือน หนึ่ง เดือน แล้วก็ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มี พี อี สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์สาม เท่า มี yield ศูนย์จุดหกห้า แล้วเคยมี อี พี เอส หรือ Earning per share ศูนย์จุดเจ็ดสอง แล้วก็เคยมีการปันผล ศูนย์จุดสามหก สตางค์ต่อหุ้น เดี๋ยวตัวนี้ต้องมีการอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็คือยังคงยึดของเดิมก่อนนะครับ ไปดูจังหวะแท่งเทียนของเขานะครับ แท่งเทียนของเขาก็เป็นจังหวะ sideway ค่อยๆ sideway ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ กำลังต้านทานหรือว่าราคายังคงบ่งบอกว่า กำลัง sideway up ขึ้นมานะครับ พยายามที่จะยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ sideway ขึ้นไปด้านบนของกรอบ Linear Regression เห็นได้จากอะไรครับ volume เข้านะครับ ส่วนใหญ่ที่ หกจุดสี่หนึ่ง million แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ sideway ไปด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไป แล้วก็ โอ บี วี ก็กำลังจะกลับ sideway up ขึ้นไป เพราะนั้นยังคงยืนยันว่าเป็นขาขึ้นสำหรับ เอ โอ ที นะครับ ก็เป็นจังหวะให้เก็งกำไรจากปัจจุบันราคาที่ ห้าสิบหก บาท ก็จะมีราคาไปที่จุดสูงสุดใกล้สุดก็คือ ราคาที่ประมาณสัก ห้า ห้าสิบเจ็ด บาท ห้าสิบแปด บาทนะครับ แล้วก็จะไปทดสอบเส้นสองร้อยวันนะครับที่ราคา หกสิบสอง บาทนะครับ ก็ค่อยๆ sideway ทำกำไรกับท่านนักทุนได้นะครับในช่วงจังหวะนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเซ็ตยังคงบวกนะครับ เพราะนั้น เอ โอ ที จะขึ้นหรือจะลงต้องอยู่ที่จังหวะของเซ็ตนะครับว่าเป็นจังหวะอะไรด้วยนะครับถัดมาตัวที่สองนะครับตัวที่สองของวันนี้ก็คือ ที ที บี นะครับวันนี้ก็ไม่บวกไม่ลบนะครับ แต่ว่า บวกอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สาม สตางค์นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม บาทนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบนะครับ แต่ว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะติดลบอยู่ หนึ่งจุดสองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ แปดจุดสี่แปด เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ หกจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์ แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์หก สตางค์ต่อหุ้น ไปดูจังหวะของแท่งเทียน นะครับ จังหวะของแท่งเทียนก็บอกว่าราคากำลัง sideway ขึ้นไปและยืนเหนือกว่าเส้นสองร้อยวันพอดีนะครับ ปกติเส้นสองร้อยวันนี้จะต้านทานมีแรงต้านทานสูงนะครับ ถ้าหุ้นไม่ดีจริงหรือไม่แข็งแกร่งจริง ก็ไม่สามารถจะพุ่งผ่านไปได้ แต่ตอนนี้จังหวะดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งและพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ ยืนเหนือกว่าเส้นสองร้อยวันที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดสอง ตอนนี้ราคาขึ้นไปที่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับ ถือว่าทะลุขึ้นไปเรียบร้อย แล้วก็ยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เมื่อ Bollinger Band เข้ามาหากันราคาเลือกเป็นขาขึ้นราคาก็จะ sideway ถึง sideway ไปด้านข้างนะครับ เห็นได้จาก volume เข้านะครับ volume เข้าที่ สามร้อยสามสิบสี่จุดห้าห้าศูนย์ million นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ขึ้นนะครับ sideway up ขึ้นไปอย่างชัดเจน โอ บี วี ก็ sideway ขึ้นไป เพราะฉะนั้น ในหลักการระยะสั้นๆนะครับยังคงทำกำไรขึ้นไปต่อนะครับ มีโอกาสขึ้นจะไปที่สูงสุด ไปที่จุด หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับ แล้วโอกาสจะไปที่ทดสอบแนวต้านสูงสุดนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับ ราคายังคงไซค่อย sideway ขึ้นไปทำกำไรได้ต่อไปนะครับถัดมาตัวที่ สาม ก็คือ เค ที บี นะครับ ตัวนี้ก็ประกาศผลการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า ออกมานะครับทำกำไรก็เลยราคาบวกขึ้นมานะครับ ก็มีเม็ดเงินเข้ามา หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสองเจ็ด million นะครับ แล้วก็ราคาบวกขึ้นไป ศูนย์จุดสองศูนย์ สตางค์ ราคาอยู่ที่ สิบแปดจุดสองศูนย์ บาทนะครับ เนื่องจากว่า สาม เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป เจ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ และ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป หกจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มี พี อี หกจุดแปดเก้า เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ สี่จุดห้าแปดสอง เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ เพราะว่าข่าวดีจากผลการดำเนินงานล่าสุดออกมาทำให้ราคาดีด sideway up ขึ้นไปนะครับ อย่างต่อเนื่องแม้ว่าวันนี้มี volume เพียงเล็กน้อยนะครับที่ สิบสี่จุดศูนย์สาม million นั่นเอง แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ยังคงบวกและชันขึ้นไปนะครับ sideway up ขึ้นไป เช่นเดียวกับ เอ็ม เอ ซี ดี หรือ แมค ดี ยังยังคงยืนอยู่เหนือเส้น zero sideway ขึ้นไป ราคาก็ sideway ถึง sideway up สำหรับ B บี โอ โอ บี วี นะครับ โอ บี วี ก็ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น indicator ทุกๆตัวยังบอกว่าเป็นขาขึ้น โอกาสที่จะไปทดสอบเส้นสูงสุดของกรอบ Linear Regression ที่ราคา สิบเก้า บาท สิบแปด บาท สามสิบหก สตางค์ก็มีโอกาสขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้เป็นจังหวะยังคงทำกำไรได้ต่อไป เพราะว่าผลการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า ออกมาสวยงามนะครับสำหรับ เค ที ถัดมาอีกตัวหนึ่งก็เป็น HANA นะครับ HANA วันนี้ก็บวกไม่บวกไม่ลบนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด บาทนะครับ วันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้าไป เก้าสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ million นะครับทำให้เห็นว่า สาม เดือนที่ผ่านมาบวกไป สามจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แม้ว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาติดลบไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่า หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ดีดบวกกลับขึ้นมา หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ที่ สองจุดศูนย์ พี อี ที่ ยี่สิบจุดศูนย์เก้า เท่านะครับ มี yield ที่ สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดสามห้า สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ สตางค์ต่อหุ้นนะครับสำหรับ HANA นะครับ ยังคงเป็นแนวโน้มจังหวะค่อยๆ sideway กลับขึ้นมา แล้วตรงนี้ก็เป็นจังหวะให้ช้อนนะครับ เพราะอะไรครับ ราคาตามวัฏจักรก็บอกว่าต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ลงมาต่ำสุด ทีนี้ต่ำสุดก็จะดีดกลับขึ้นไปที่สูงสุด เป็นโมเมนตัมขาขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ช้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น volume เป็น volume ซื้อเข้ามานะครับ มี volume เข้ามาที่ สิบจุดศูนย์สี่ million นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ sideway ถึง sideway ด้านข้างนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ sideway ด้านข้าง แล้วก็ โอ พี วี ก็ sideway ถึง sideway ด้านข้าง บ่งบอกว่าราคาจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปตามเทคนิคของวัฏจักรหรือ loop ของราคานะครับ ก็จากนี้ไปจะเป็นโมเมนตัมขาขึ้นหรือเป็นโมเมนตัมทำกำไรนะครับ ก็ทำให้ท่านได้เห็นจังหวะของการลงทุนนะครับท่านลงทุนก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับ ว่าท่านจะวางแผนอย่างไรกับการกลยุทธ์ตัวนี้นะครับ ถัดมาตัวที่ ห้า ของวันนี้นะครับก็คือ เอส ซี บี นะครับตัวยานแม่ เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่า เอส ซี บี เอ็กซ์ นี้ก็คือเป็นตัวหลักหรือเป็น ผู้สนับสนุนของ อี เอ นะครับ อี เอ ที่ราคาย่อตัวอยู่ตอนนี้นะครับเนื่องจากว่า ยังไม่มีเงินจ่ายหุ้นกู้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือปรับเปลี่ยนมาว่าจะจ่ายหุ้นกู้พร้อมดอกเบี้ยเพิ่มดอกเบี้ยให้ค่าเสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอลุ้นกันก่อนนะครับว่าจะสามารถจ่าย หุ้นกู้ ให้กับท่านนักทุนได้หรือเปล่าถ้าเกิดจ่ายได้ ก็ราคาก็จะดีดกลับขึ้นมาแต่ว่า เอส ซี บี นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่การันตีแล้วก็ ให้ความเชื่อมั่นต่อ อี เอ นะครับ ซึ่ง อี เอ ก็โดนนะครับคดีโดนอะไรไปนะครับแล้วก็ผู้บริหารหลายท่านก็ ถูกจับแล้วก็ มีการลาลาออกไปจากหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้น ยังคงผันผวนอยู่นะครับแล้วก็ ยังให้ความเชื่อมั่นใน เอส ซี บี ว่ายังคงจะสามารถ ประคับประคอง ให้ธุรกิจดำเนินต่อไปแล้วก็ทำกำไรต่อไปนะครับวันนี้ก็เลยบวกไป ศูนย์จุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองบาทจุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับ เดี๋ยวจะไปดูกราฟกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือสามเดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งที่ผ่านมาบวกไป หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ที่ เจ็ดจุดแปดสี่ เท่าแล้วก็มี yield ที่ สิบจุดหนึ่งสี่ แล้วก็มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดสามสามห้า สตางค์ ต่อหุ้นแล้วก็มี ดี พี เอส คือการปันผลมากที่สุดนะครับของฤดูกาลอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดสี่ สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับไปดูจังหวะของแท่งเทียนกันนะครับ จังหวะแท่งเทียนก็บอกว่าราคากำลังไซด์เวย์กลับขึ้นไปนะครับหลังจากที่ร่วงลงมานะครับ หลังจากที่เจอข่าวของ อี เอ นะครับ ก็เพราะว่าไป มีมีโครงการมีโปรเจกต์จะให้เขายืมเงินเป็นประมาณแสนกว่าล้านนะครับ แสนสองหมื่นกว่าล้านนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ให้ อี เอ นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังคงจะต้องพิจารณากันก่อนนะครับหลังจากที่จะให้ยืมหรือไม่ให้ยืมก็ ก็รอดูกันต่อไปนะครับถ้าไม่ให้ยืมก็ยังมีโอกาสทำกำไรแล้วก็ sideway ขึ้นไปตอนนี้ราคาก็กำลังดีด sideway ขึ้นไปยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ทำให้ราคาจะ sideway ขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันนะครับ ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับแต่ตัวนี้เราก็บอกว่าถ้าราคา sideway และมีโอกาสลงต่ำนะครับก็ให้รอรับที่ราคา แปดสิบกว่าบาทหรือเก้าสิบกว่าบาทได้นะครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าราคาของ เอส ซี บี กำลังดีดกลับขึ้นไปนะครับเห็นได้จากนะครับ volume เป็น volume เข้านะครับเป็น volume ซื้อส่วนใหญ่นะครับ ที่ ส มจุดสามห้า million แล้วก็ อาร์ เอส ไอ Sideway ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ Sideway ถึง Sideway ขึ้นไป โอ พี วี ก็กำลัง Sideway ถึง Sideway ไปด้านข้าง ยืนยันนะครับว่าเป็นขาขึ้นด้วย Parabolic สาร์ นะครับ แล้วก็ราคาก็ยืนยันว่าเป็นจังหวะ Sideway ขึ้นไป เพราะฉะนั้นยังคงเก็งกำไรได้ต่อไป แล้วก็ ถือว่ายังเขายังคงให้ความมั่นใจ แล้วก็ เชื่อมั่นใน เอส ซี บี นะครับยานแม่นะครับ ว่าสามารถที่จะแก้ไขและปรับปรุง แนวโน้มของการลงทุนครั้งนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมาให้ดูว่า Top Money In นะครับทั้ง ห้า นะครับ ตอนแรกก็คือมี ห้า ตัวนี้นะครับ เพราะนั้นก็ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาแล้วก็ลองเก็งกำไรดูนะครับ อันในหลายตัวที่เราเรียนให้ท่านทราบก็น่าสนใจที่จะเก็งกำไร แล้วก็ รอลุ้นว่าราคาจะทำกำไรขึ้นไปให้ บาท สอง บาทเลยทีเดียวนะครับ ก็ คุณนากดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณที่ท่านกรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ก็ศุกร์เสาร์เสาร์อาทิตย์ สาม วันหยุดที่ผ่านมาเราไม่ได้มีคลิปพิเศษ เพราะว่าไม่ได้มีเวลาไม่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 มีเวลาว่างนะครับ ก็ขออภัยกับขอประทานอภัยจริงๆนะครับ ไว้อาทิตย์ถัดไปหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ถัดไปก็จะจัดการให้นะครับ ว่าจะมี แนวโน้มการดูหุ้นแต่ละตัวนะครับ ว่าจะขึ้นจริงไม่จริง แล้วก็การเก็งกำไรอย่างชัดเจนให้ท่านนักทุนได้ลองพิจารณาแล้วดูจาก การอ่านเกมในกราฟนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ